คือด้วยความที่เอาละจุดใหญ่ๆเนี่ยเข้าใจได้ว่าจุดใช่ไหม
คือจุดนี้ต้องขออนุญาต
ก็แบบเป็นกิจลักษณะมีงานใหญ่แต่ว่าจุดแบบนี้คือจุดแบบจุดกันเองอ่ะจุดในชุมชนจุดในครอบครัวซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็เนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ล่าสุดอีกเคสหนึ่งคุณผู้ชมฮะภูทับเบิก
อ๋อ
หลังๆภูทับเบิกต้องมีอะไรหมูกระทะ
ครับ
ก็ต้องกินหมูกระทะกันเรียกว่าเข้ากับบรรยากาศแล้วก็ดูพลุไปด้วยปรากฏว่าพลุตกใส่หม้อหมูกระทะคุณผู้ชมฮะ
โอ้
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยยังไม่ทันอิ่มเลยแล้วทำยังไงดีลองดูคลิปนี้ครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ
โอ้โหกลางวง ลงกลางวงกำลังหมูกระทะอยู่เลย
พลุมาเกยถึงอั้งโล่เลยครับถึงเตาอั้งโล่เลย
นี่ เขาเลยขึ้นแคปชั่นบอกพอกันทีภูทับเบิกแล้วก็ลงคลิปผู้ใช้
โอ้โฮ
TikTok หนึ่งก็โพสต์นะบอกว่าเหตุการณ์เกิดคืนวันเคานต์ดาวน์ ลงเอาไว้ในวันนี้ขณะที่คนโพสต์เขาบอกว่ากำลังนั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันอย่างสนุกสนานหน้าเต็นท์จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงพลุดังเป็นระยะเพราะเฉลิมฉลองกันปรากฏว่ามีลูกหนึ่งฮะตกลงมาใส่วงแล้วก็เสียงดังสนั่นหวั่นไหวตามมาด้วยประกายไฟวาบเธอก็เขียนข้อความบอกพอกันทีกับภูทับเบิกแล้วกะว่าจะมาดูพลุสวยๆไม่คิดว่าจะขายกันเกลื่อนจุดกันเกลื่อนขนาดนี้เขาบอกว่าไอ้จุดนะไม่ว่าหรอกแต่บางคนจุดไม่เป็นแล้วมาเดือดร้อนชาวบ้านนี่รับผิดชอบไหวไหมให้เจ้าหน้าที่เขาจุดตอนเขาดาวทีเดียวก็จบนี่เล่นจุดกันทั้งวันทั้งคืนไม่พักเลยจุดพร่ำเพรื่อมากเดินออกไปบอกคนดูแลก็ไม่ได้สนใจอะไรจนเกิดเหตุกับเราอีกรอบเราขวัญผวานั่งร้องไห้สั่นข้ามปี เต็นท์พี่ข้างๆนี่โดนพลุหล่นใส่ระเบิดใส่เต็นท์เต็นท์ขาดเลย
อืม
น้องหมาก็วิ่งหนีตายกันวุ่นเขาบอกพอแล้วครั้งสุดท้ายหลังจากคลิปนี้มีการแชร์ออกไปก็มีคอมเมนต์เยอะเลยนะครับหลายคนโอมาบอกว่าเจอเหมือนกันเจอเศษประทัดกลางหม้อหมูกระทะก็มีกินก็ยังไม่อิ่มต้องไปหาหม้อใหม่ก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะจุดพลุใหญ่ได้นะเขาต้องจุดขึ้นแนวตรงต้องมีพื้นที่สนามหญ้าใหญ่ๆพลุก็จะร่วงลงมาแต่ปรากฏสมัยนี้ไม่ใช่ใครอยากจุดจุดไม่ดูทิศทางลมตกใส่ใครก็ช่างก็เลยแนะนำว่าควรจะสั่งงดขายได้แล้วบางคนบอกไม่เคยเลยนะที่จะคิดอยากไปเลยเทศกาลอะไรแบบนี้เพราะเนี่ยคนเยอะปัญหาเยอะ หรือบางคนบอกว่าจะไปโทษคนจุดอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องไปโทษคนขายโทษหน่วยงานรัฐบาลที่ไม่มาควบคุมดูแลด้วยนะต้องรอให้มีคนตายก่อนเหรอถึงจะเข้ามาควบคุมอย่างเข้มงวดหรือบางคนก็เข้ามาถามอย่างเช่นแล้วอย่างเงี้ยใครจะมีส่วนในการต้องรับผิดชอบบ้างนะครับนี่ฮะคือผู้โพสต์เขาไปตอบด้วยนะ
ครับ
ผู้โพสต์ก็บอกว่าไม่มีเลยค่ะหันหาคนทำก็คือหายตัวไปแล้วใครจะมารับผิดชอบเยียวยาให้ ล่าสุดเราได้คุยเพิ่มเติมเจ้าของโพสต์นะครับเธอก็เล่าบอกว่าเธอเนี่ยไปเที่ยวภูทับเบิกกับเพื่อนๆไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่ฮะ30 ธันวาคมยาวจนถึง1 มกราคมก็หวังว่าช่วงนี้จะได้เคาน์ดาวน์จะได้ชมพลุแต่สุดท้ายก็มาเจอเหตุการณ์นี้ตอนเกิดเหตุหลบแทบไม่ทันหมดสนุกไปเลยเลิกเลยสังสรรค์ไม่เอาแล้วแต่ละคนหนีเข้าไปในเต็นท์เธอบอกว่าจริงๆไม่ใช่แค่พวกเธอกลุ่มเดียวนะอย่างที่บอกว่าเต็นท์ข้างๆเนี่ยโดนเหมือนกันโดนพลุตกใส่จนได้รับความเสียหายยิ่งไปกว่านั้น เต็นท์ข้างๆเอาหมามาด้วยเอาหมาก็กลัวพลุอีกวิ่งหนีอุตลุดไปโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรมากกว่านี้ก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์เตือนไปดูทาหรณ์นะฮะ
อืม อืม